โชคก้อนใหญ่ของคนวันอังคารในเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไร พี่ดานิเปิดไพ่ให้พลังกับคนวันอังคารนะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ ถ้าชอบกดสี่เหลี่ยมเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ คนวันอังคารคะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ค่ะ คุณจะเป็นเศรษฐีค่ะ คุณจะรวย คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ คุณจะได้ของมีค่าทรัพย์สินเงินทอง คุณจะได้รับรางวัลใหญ่ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ค้าอะไรขายอะไรคุณก็รวยอ่ะ เงินทองหลั่งไหล ไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย คุณจะมีความมั่งคั่งทางการเงิน อาชีพการงานก็ดี ทำอะไรก็สำเร็จ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ เงินทองมากองตรงหน้าคุณแล้วนะคะ ให้ใช้พลังข้างในของคุณดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ อย่าหงุดหงิด อย่ากังวล อย่าเอาพลังงานลบๆเนี่ยเข้ามาปิดประตูทางการเงินของคุณค่ะ นั่งสมาธิทำจิตให้นิ่ง มุ่งพลังจิตไปที่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นค่ะ คุณต้องการเงิน คุณก็ทำจิตให้นิ่ง แล้วบอกภายในจิตของคุณว่าฉันร่ำรวย ฉันถูกรางวัล ฉันได้เงินก้อนใหญ่ อย่าไปสนใจสิ่งอื่นค่ะ คุณต้องทำจิตให้นิ่งและทิ้งความกังวลในใจออกไปนะคะ ถ้าคุณทำได้เงินก้อนใหญ่ที่คุณหวังไว้ ก็จะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณค่ะ สิ่งที่คุณขอไว้เกิดขึ้นจริงแล้ว มันเป็นจริงค่ะ ยกระดับพลังงานของคุณให้สูงขึ้นนะคะ มองให้เห็นภาพความฝันที่คุณต้องการให้ชัดเจน แล้วปล่อยให้พลังข้างในจิตข้างในของคุณเนี่ยมันมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เส้นทางชีวิตใหม่ๆกำลังเข้ามาสู่คุณค่ะ ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วนะคะ ก้าวต่อไปอย่าหยุดค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง คุณได้เดอะสตาร์ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณเป็นเดอะสตาร์ค่ะ คุณกำลังได้รับโชคแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นจริง คุณจะสมหวัง คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ คุณจะได้ทรัพย์สินเงินทอง ก็ขออวยพรให้คนวันอังคาร นั่งสมาธิทำจิตให้นิ่ง ดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ